กองทุน KTAM US Growth Equity Fund นะครับหรือกองทุน KT-US-A มีนโยบายการลงทุนในกองทุนต่างประเทศเพียงกองทุนเดียวนะครับก็คือกองทุน AB American Growth Portfolio นะครับหรือเราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น Master Fund นะครับกองทุนหลักนั่นเอง ซึ่งกองทุนหลักหรือกองทุน Master Fund นะครับก็จะมีนโยบายการลงทุนนะครับในหุ้นสหรัฐที่มีโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งนะครับมีคุณภาพและการเติบโตของกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่มีความมั่นคงครับโดยกองทุนนะครับก็จะลงทุนในบริษัทที่มีโอกาสการเติบโตในระยะยาวนะครับเน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ในสหรัฐมองหาธุรกิจที่มีความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนเป็นธุรกิจที่มีความโปร่งใสนะครับแล้วก็สามารถสร้างกระแสเงินสดได้อย่างสม่ำเสมอรวมถึงสร้างกำไรเชิงเศรษฐกิจได้อย่างแข็งแกร่งนะครับโดยกองทุนนะครับก็จะเน้นลงทุนในบริษัทที่มี Return on Asset นะครับหรือมีกำไรต่อสินทรัพย์สูงนะครับหรือจะเป็นบริษัทที่มีตัว Return on Asset ที่พัฒนาขึ้นมาจากเดิมยังไม่ดีแล้วปรับตัวขึ้นมาดีก็ได้นะครับดัชนีชี้วัดของกองทุนรวมนะครับก็จะเป็นดัชนี Russell 1000 Growth Index นะครับโดย Top Holding 10 ตัวแรกของกองทุนนะครับก็จะมีน้ำหนักรวมกันประมาณ 30-40% ของกองทุนรวมนะครับก็เรียกว่าจะไม่เป็นการกระจุกในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปนะครับโดยกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่ทางกองทุนลงทุนอยู่มากที่สุดนะครับในณสิ้นเดือน 7 นะครับก็จะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับรองลงมาเป็นกลุ่มสุขภาพและก็จะเป็นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับไล่ลำดับลงไปโดยตัวอย่างหุ้นที่ทางกองทุนถือลงทุนอยู่ณสิ้นเดือน 7 นะครับได้แก่ตัวแรกนะครับจะเป็น Microsoft นะครับก็เป็นยักษ์ใหญ่ด้านซอฟต์แวร์นะครับของโลกเลยตัวที่2นะครับก็จะเป็น Alphabet นะครับหรือเป็นบริษัทแม่ของทางด้าน Google นะครับที่เรารู้จักกันอันดับ3นะครับก็จะเป็นตัว United Health Group นะครับก็จะเป็นบริษัทที่ให้บริการด้านสุขภาพครบวงจรนะครับอันดับ4นะครับก็จะเป็นทางด้าน Visa นะครับก็ยักษ์ใหญ่แห่งธุรกิจด้านบัตรเครดิตนะครับอันดับ5นะครับก็จะเป็น Nvidia นะครับก็ผู้นำด้านธุรกิจชิปประมวลผลนะครับของโลกรวมถึงการ์ดจอด้วยนะครับ